สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนวันที่สี่เดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสามนะครับ เมื่อวานนี้ในพื้นที่เมืองซิตี้อยู่ทางตะวันออกของภาคสกายกองกำลังทหารมินลายเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนายพร้อมกับรถบรรทุกหลายสิบคันเข้ามาในหมู่บ้านล้องหลงนะครับแล้วกลุ่มปกป้องประชาชน แอล แอล พี ดี เอฟ หรือกลุ่ม พี ดี เอฟ ประมาณสองกลุ่มใช้โดรนเข้าโจมตีใส่รถบรรทุกกองกำลังทหารมินลายที่กำลังเดินทางเข้ามาเพื่อจะเข้ามาในหมู่บ้านแล้วทำให้กองกำลังทหารมินลายแตกตื่นกันเกิดขึ้นหลังจากนั้นกลุ่มน้องๆเยาวชนที่วางแผนกันประมาณสองกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ตามทุ่งนาอีกกลุ่มหนึ่งไปวางทุ่นระเบิดไว้อยู่ตามข้างทางมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสามชั่วโมงทำให้ทหารมินลายบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากนะครับแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่มพีเอฟท้องถิ่นเสียชีวิตไปสามนายบาดเจ็บอีกเจ็ดนายด้วยกันแต่กองกำลังทหารมินลายยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเสียชีวิตไปกี่นายเนื่องจากมีการสู้รบกันเกิดขึ้นในช่วงเวลาบ่ายสามกว่าๆของเมื่อวานนี้ทางเข้าเมืองซิตี้นะครับกองกำลังทหารมินลายบุกเข้ามาอย่างหนักหรือมาตรวจค้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านล้องหลงนะครับตอนนี้พี่น้องชาวบ้านต้องอพยพหนีออกไปจากพื้นที่เนื่องจากกองกำลังทหารมินลายเข้ามากันจำนวนมากนะครับพร้อมกับรถถังเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะครับตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนพยายามจะสกัดกั้นทหารมินลายไม่ยอมให้เข้าไปในพื้นที่เมืองซิตี้นะครับตอนนี้ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดกลุ่มน้องๆเยาวชนต้องเรียกกองกำลังเสริมนะครับเนื่องจากทหารมินลายมีกันจำนวนมาก แต่น้องๆเยาวชนมีกันประมาณหกสิบนายใช้ อาร์ พี จี หรือใช้โดรนเข้าโจมตีทหารมินลายอยู่ในพื้นที่นะครับตอนนี้ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลากองกำลังทหารมินลายตอนนี้ปักหลักอยู่ในหมู่บ้านล้องหลงนะครับแต่พี่น้องชาวบ้านไม่มีใครอยู่ในพื้นที่เนื่องจากกองกำลังทหารมินลายเข้ามาตรวจค้นอย่างหนักตอนนี้พี่น้องประชาชนยังไม่กล้าเข้าไปในหมู่บ้านนะครับทหารมินลายติดอยู่ในหมู่บ้านนะครับยังไม่กล้าออกมาจากพื้นที่อาจจะกลัวกลุ่มปกป้องประชาชนใช้โดรนเข้าโจมตีตามท้องถนนทางเข้าเมืองซิตี้นะครับนี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันแต่กองกำลังทหารมินลายก็เสริมกำลังเข้ามาอยู่ตลอดเวลาในพื้นที่เมืองซิตี้ทางตะวันออกของภาคสกายนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เมืองปียินนี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับกับกลุ่มพยูซอตินที่เป็นแนวหน้าพวกมินองไลมาตั้งค่ายตั้งฐานอยู่ในหมู่บ้านคานี่นะครับตอนนี้พี่น้องชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปในหมู่บ้านประมาณเดือนกว่าๆเนื่องจากทหารมินองไลเข้ามาตั้งฐานหรือขับไล่พี่น้องชาวบ้านตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับไม่ยอมออกไปจากหมู่บ้านสักทีกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นเมื่อวานนี้ในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆใช้โดรนสอดส่องดูทหารมินองไลกับกลุ่มพิวซอตินที่มาตั้งฐานอยู่ในหมู่บ้านนะครับแต่สุดท้ายกองกำลังทหารมินองไลใช้ปืนยิงโดนกลุ่มปกป้องประชาชนตกไปหนึ่งคันในพื้นที่หมู่บ้านคานี่แล้วกลุ่มปกป้องประชาชนวางแผนกันเข้าโจมตีอีกครั้งในช่วงเวลาสี่โมงกว่าๆมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้ปืนเล็กปืนน้อย อาร์ พี จี ยิงเข้าถล่มใส่พวกมินองไลที่มาตั้งค่ายอยู่ในหมู่บ้านคานี่นะครับแล้วกลุ่มน้องๆเยาวชนเมื่อวานนี้บุกเข้าโจมตีอย่างหนักมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสองชั่วโมงทำให้กลุ่มพิวซอตินบาดเจ็บเสียชีวิตไปหลายนายนะครับแล้วกลุ่มน้องๆเยาวชนไม่มีใครได้รับบาดเจ็บตอนนี้ทหารมินองไลกับกลุ่มพิวซอตินยิงปืนใหญ่ข่มขู่กลุ่มปกป้องประชาชนอยู่ในพื้นที่นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนประกาศเตือนพวกมินองไลกับกลุ่มพิวซอตินให้ถอนกองกำลังออกไปจากหมู่บ้านเนื่องจากพี่น้องชาวบ้านไม่มีที่อยู่นะครับต้องไปอาศัยอยู่ในวัดในวาเดือนกว่าๆแต่กองกำลังทหารมินองไลมายึดหมู่บ้านพี่น้องประชาชนแล้วมาตั้งฐานอยู่ในหมู่บ้านนะครับตอนนี้น้องๆเยาวชนพยายามจะขับไล่ทหารมินองไลกลุ่มนี้ให้ออกไปจากหมู่บ้านซิตี้นะครับ เราไปต่อกันในพื้นที่ทางลัดฉานภาคเหนือทางเหนือของเมืองหมู่เจนะครับใกล้กับหมู่บ้านซ้ายขาวกองกำลังทหารมินองไลกองพันที่เก้าสิบเก้าหรือกองพันที่สี่ศูนย์สองเข้ามาในพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนาย เข้ามาอย่างเขตทหารตะอางหรือ ที เอ็น แอล เอ นะครับหลังจากนั้นในช่วงเวลา สิบโมงกว่าๆบุกเข้าโจมตีทหารมินองไลอย่างหนักนะครับที่เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสี่ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ สิบโมงกว่าๆจนถึง สี่โมงเย็นกองกำลังทหารมินองไลเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับแล้วหลบหนีออกไปจากพื้นที่หลังจากนั้นทหาร ที เอ็น เอ เข้าไปบุกยึดอาวุธปืนกองกำลังทหารมินองไลไว้ได้จำนวนมากนะครับทั้ง อาร์ พี จี ปืนเล็กปืนน้อยลูกกระสุนอีกจำนวนมากนะครับกองกำลังทหารมินองไลรีบหนีออกไปจากพื้นที่ไม่ทันเอาอาวุธออกไปด้วยนะครับแล้วทิ้งไว้อยู่ตามท้องถนนต่างๆแต่ทหารทอางหรือ ที เอ็น เอ เข้ายึดได้จำนวนมากนะครับแล้วกองกำลังทหารมินองไลเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสิบนายบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับแล้วทหารตางหรือ ที เอ็น เอ บาดเจ็บเสียชีวิตเช่นกันนะครับที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้น ในพื้นที่นี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับจนถึงวันนี้กองกำลังทหารมินอไลน์ก็ยังเสริมกำลังเข้าไปอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะไปควบคุมตามเส้นทางต่างๆเส้นทางนี้ติดกับแนวชายแดนของจีนนะครับเนื่องจากทหารมินอไลน์ต้องขนสินค้าอะไรต่างๆเพื่อจะไปขายยังเมืองจีนนะครับแต่ทหาร ที เอ็น เอ ตอนนี้กำลังคุมอยู่ตามท้องถนนต่างๆเพื่อรอเก็บภาษีพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาเขตแนวชายแดนของจีนนี้ก็มีพี่น้องชาวจีนกันจำนวนมากนะครับแต่กองกำลังทหารมินอไลน์อยากไปคุมในพื้นที่นะครับเพื่อจะขนสินค้าไปยังเมืองจีนนะครับแต่ทหารตาอังหรือ ที เอ็น เอ ที่คุมกันมาตั้งนานนะครับไม่ยอมถอยให้กองกำลังทหารมินอไลน์ได้ง่ายๆนะครับก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้นพยายามจะเข้ายึดในพื้นที่ต่างๆนะครับแต่กองกำลังทหารมินอไลน์ยังทำไม่สำเร็จนะครับเนื่องจากทหารตาอ้างหรือ
เออ
ที เอ็น เอ มีกันจำนวนมากที่อยู่ในพื้นที่ทางเหนือของเมืองหมู่เจนะครับ
โอ้
ตอนนี้หลายพื้นที่หลายหมู่บ้านด้วยกันพี่น้องชาวตาอังอยู่กันอย่างลำบากนะครับเนื่องจากทหารมินอไลน์เสริมกำลังเข้าไปในพื้นที่จำนวนมากนะครับพี่น้องชาวบ้านต้องไปหลบอยู่ในวัดในวานะครับเนื่องจากได้ยินเสียงปืนทหารมินอไลน์กับทหาร ที เอ็น เอ สู้รบกันอยู่ในพื้นที่ตลอดเวลาตอนนี้พี่น้องชาวบ้านอยู่กันไม่เป็นสุขนะครับยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ในในหิมเฮือนสอบสอบมา มีเจ็บไปโกนะ เอาเตียเขากันนั้นหวย เจ้าอิงตากะเปียบที่มาหินนี่นะเจ้าเปียบ บักกามันอยู่นั่น เออ
ခဏနေခဏနေဟုတ်ဘုတ်ပြောင်းအဲ့ဒါတဲ့။